สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของแฟนแบดมินตันอินเดียกันนะครับ หลังจากที่วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ ชายเดี่ยวดาวรุ่งของไทย คว้าแชมป์ German open สองพันยี่สิบสอง และก็เป็นแชมป์แรกในระดับ World Tour Super สามร้อย ด้วยครับ โดยการเอาชนะดาวรุ่งจากอินเดียอย่าง Lekshya Sen ไปด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า ครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของแฟนๆแบดมินตันอินเดียกันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มกันที่ความคิดเห็นของแฟนแบดมินตันอินเดียคนแรกนะครับ มาคอมเมนต์ว่า ยอดเยี่ยมแล้วหนุ่มน้อย ครั้งต่อๆไปจะเป็นของคุณ ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ มันโอเคแล้ว คุณได้แสดงให้เห็นแล้วว่าทำดีที่สุดแล้ว โชคไม่ดีที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนในการเล่น ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ กุลวุฒิโดดเด่นมากในทัวร์นาเมนต์นี้ ยินดีด้วยกุลวุฒิ ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ มาบอกว่า จงสู้ต่อไป มีเวลาให้พัฒนาอีกมากมาย วันนี้ไม่ได้แย่ แค่โชคร้ายเล็กน้อย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ทำไมถึงไม่มีการถ่ายทอดสดที่ไหนเลย และความคิดเห็นคนต่อมานะครับ ผลงานยอดเยี่ยมยินดีด้วย ขอให้โชคดีในออลอิงแลนด์ และความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ มาคอมเมนต์ไว้ว่า ถ้าเซนสมบูรณ์มากกว่านี้คงจะชนะได้ ขอชื่นชมกุลวุฒิทำผลงานได้ดีมาก เขาจะถูกจับตามองมากขึ้นเรื่อยๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ว้าว มันเป็นแมตช์ที่ดีมากๆ ทั้งสองเล่นกันได้ยอดเยี่ยมมากๆ ความคิดเห็นคนต่อมาครับ ความพ่ายแพ้ในวันนี้จะพัฒนาตัวคุณเอง ฉันจะสนับสนุนเซนอย่างแน่นอน สักวันหนึ่งคุณจะมีอนาคตที่สดใส ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ พวกเราภูมิใจในตัวคุณ ความคิดเห็นต่อมาครับ พวกเราอดดูการแข่งขันเพราะสมาคมน่าเสียดายจริงๆ และความคิดเห็นถัดมาครับมาบอกว่า เขาอาจจะเหนื่อยล้าจากการเล่นในรอบรอง ทำให้พลังงานของเขาไม่เต็มที่ แต่อย่างไรก็ตามกุลวุฒิน่าทึ่งจริงๆ ยินดีด้วย ความคิดเห็นคนต่อมาครับ หลายๆคนมั่นใจว่าเขาจะคว้าแชมป์ได้ ตอนนี้พวกเขาเหล่านั้นเป็นอย่างไรบ้าง ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ บอกว่า ฉันคิดว่าเขายังเหนื่อยจากเกมที่เล่นกับวิกเตอร์ ความคิดเห็นถัดมาครับ เขาได้แสดงสปิริตอย่างเต็มที่แล้ว แม้ว่าจะเรียกแพทย์สนามถึงสองครั้ง แต่เขาก็ยังสู้อย่างเต็มกำลัง น่านับถือจริงๆ ความคิดเห็นคนต่อมานะครับ ภูมิใจในตัวคุณในแบบที่คุณพยายามจะชนะ ความคิดเห็นต่อมาครับ ดาวรุ่งแห่งbadminton เล่นได้ดีทั้งๆที่บาดเจ็บ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า ยอดเยี่ยมและเล่นได้ดี ลักย่าคุณได้ชนะใจพวกเราแล้ว และความคิดเห็นของแฟนbadminton ชาวอินเดียคนต่อมานะครับ มา comment ต์ไว้ว่า มันยากที่จะยอมรับได้ ถ้าเขาไม่มีอาการบาดเจ็บ เขาคงทำมันได้ดีอย่างที่ควรจะเป็น แต่ไม่เป็นไรกลับไปพักผ่อนแล้วลุยต่อที่ออลอิงแลนด์ ความคิดเห็นคนต่อมานะครับ คุณเป็นแชมป์วิธีที่คุณเล่นในรอบชิงชนะเลิศและรอบรองชนะเลิศนั้นวิเศษมาก ทำดีต่อไปและขอแสดงความยินดีด้วย และความคิดเห็นของคนถัดมานะครับ Kunlavut เล่นได้ดีมากๆ ดาวรุ่งคนนี้จากไทยจะอันตรายมากๆในอนาคต วันนี้เซนทำดีที่สุดแล้ว ได้รองแชมป์มันก็ไม่แย่นะ ความคิดเห็นคนต่อมาครับ เกมโต้กันไปมานั้นมันสุดยอดจริงๆ ทั้งสองมีความเร็วที่น่ากลัว แต่โชคร้ายที่ Lekshya Sen มีอาการเจ็บที่เท้าของเขา ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ มาบอกว่า ไม่มีอะไรน่าเสียดาย คุณคือสุดยอดนักbadminton ของอินเดียในตอนนี้ เพียงได้เห็นคุณชนะวิกเตอร์ในรอบรองชนะเลิศได้นั้น มันก็สุดยอดแล้ว ขอให้มีวันพักผ่อนที่ดี แล้วลุยกันต่อในออลอิงแลนด์ ความคิดเห็นคนต่อมาครับ ชายเดี่ยวไทยคนนี้ไม่ควรอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ ของโลก ความคิดเห็นคนต่อมาครับบอกว่า เป็นแมตช์ที่สนุกมากๆ แม้ว่าอินเดียจะแพ้ แต่ก็แพ้ด้วยความพยายามอย่างสุดความสามารถแล้ว ฉันขอปรบมือให้เขา ความคิดเห็นคนถัดมาครับ ตอนนี้ดาวรุ่งกำลังทำผลงานได้โดดเด่นมากๆ พวกเขากำลังจะมาแทนที่นักแบดที่อายุมากแล้ว และความคิดเห็นต่อมาครับ โอเคแล้วมันแค่โชคไม่ดีเท่านั้น ลองใหม่ในครั้งต่อไป ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ความพยายามของเซนนั้นมันสุดยอดมากๆ ฉันชอบนักกีฬาที่ทุ่มเทแบบนี้มากๆ หวังว่าเขาจะคว้าแชมป์ได้ในอนาคต ความคิดเห็นคนต่อมาครับ นักแบดจากประเทศไทยนั้นเริ่มมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดาวรุ่งคนนี้ดูดีจริงๆ แม้ว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในอันดับโลกที่สูงมากนัก และความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ โดยมา comment ต์ว่าทำได้ดีแล้ว ขอให้โชคดีในออลอิงแลนด์ และนี่ก็คือ comment ต์ของแฟนๆ badminton ชาวอินเดียเพียงบางส่วนนะครับ ที่ได้นำมาให้รับชมรับฟังกัน เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถ comment ต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ